หนึ่งสองสาม อุ้ยพุ่นสองหลังก็เกือบเคลื่อนตาแล้ว ในการอยู่พี่น้อง นี่ครับ อันนี้โอ้ยจนล้นออกมาหมดละ โอ้ย ปลากดสดๆครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ยสดๆครับ ตุ้มปลากดเฮา เอา สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ออกมายามตุ้มปลากดครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องทีมงานเฮา นี่บรรยากาศแม่น้ำสงครามด้วยพี่น้องเด้อพุ่นน้ำ ไหลจากๆเลยครับน้ำลงอันนี้ตุ้มพานโอครับนี่ ใครล่ะ โอ้เข้าอยู่เด้อพี่น้องกัน นี่ครับ เข้าอยู่ ใจของสาง ทางยามมาแล้วโอ้ โห ไกลๆอยู่เบบีเลยวะ
โอ้ยตอนนี้แหละ
มีท้องพูดครับ เขาว่าพูดทางกัน ฮะ เว้ย <laughs> คือว่าจังสันเนาะ เอาขึ้นมาบ้างเด้อ ครับพี่น้อง แม่น้ำสงครามเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับใส่อยู่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำสงครามเนี่ยใส่ลงมาช่วงนี้น้ำลงครับพี่น้องบรรยากาศหนาวๆเย็นๆตอนเช้าครับพี่น้อง บึงกาฬเฮา นะครับ เอา จำตุ่มต่อครับพี่น้อง ใส่เบิ่งดู
ต้องพื้นขั้นนั้น
เบิดเดียว นี่ปลามองครับพี่น้อง กลางมองเมื่อกี้ครับนี่
ใส่
ใส่อยู่นี่ก็ไปกับมาเนี่ย
10 นาที
บ่ถึง10 นาทีจ้อย ถืออยู่ด้วยพี่น้องปลาไหลด้วยครับ ทีนี่ เดี๋ยวช่วงมันเสาร์วันที่ไปแล้วครับต้องจะออกมาพากันมาทุ่มมองนะพี่น้องเนาะ
โอ้ยรูปเลย
มารูปดอกเท่เบิ่งดู
ไม่ได้ตังค์มาเลย
เอานี่เอามาคอก่อน
หลายแนวปวดมันหลายเงี้ยปวด
เท่เบิ่งดู นี่อะไรพ่นบ่ นี่โอ้ยจนล้นออกมาหมดละ โอ้ย โอ้ เอาเยอะขึ้น พำพำพำโอ้ยเงี้ยบ่เบิด ถือกู นี่ นี่ครับพี่น้อง ปลายังไง โอ้ปลากดตัวใหญ่เติบอยู่ตัวนี้ เขาอยู่ด้วยพี่น้องเด้อหลังนี่ นี่ครับ โอ้ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง เอา ในการ นี่ครับ เงี้ยหมดด้วยนี่เงี้ยหมดก็เงี้ยโค้งไก่นี่ครับ ผ่านหลังนี่ผ่าน ไถ เอามาเบิ่งดู
ได้จ้า
ให้พี่น้องเบิ่งดู <laughs> ตุ้มมันน่ะโอ้ย
โอ้ยบ่มันเลย
โอ้ย
ได้เนี่ย
ไถป่า
บ่ได้ห่วย
บ่เข้าจักตัวเลย
กินอัน
จะใส่เหยื่ออยู่บ่
ใส่แล้ว
ใส่บ่ได้เหยื่อคือบ่เห็น
ประเทศจริงเหรอ
โอ้ยนายเด้อ เมียหายแล้วเนาะ
โอ้ยเขาจะให้เรามาแรกนี่
เห็นไหมคือว่า ฟองพูนขึ้นมาแล้วครับพี่น้องคน ไอ้ยักษ์ใหญ่มาแล้ว <laughs> สามหลังมาเด้อผู้เดียวนั่นน่ะ นี่ครับ
เฮ้ยตัวนึง เดี๋ยวเนี่ย
ใส่ คือจะบอกใส่ อุ้ยเข่าอยู่ นักตึงบ่นึง หลังนี่ เขาอยู่หลังนี่หลังนั้นก็เขาขาวเลยเห็นอยู่หั่น โอ้ ใส่ประเทศพี่น้องผมดู ฟองพูนครับพี่น้องเขาอยู่เด้โอ้หนักอยู่เด้
โอ้เนาะ
บุหลักเห็นเขาโตปลาบุหลัก ไป
มา
เอาเท
เทเสียของของเลย
พี่ กระต่ายของ
ไปที่ใส่กระตากระเจ้าดิ
โอ้โห
โอ้ไงเว้ย ตัวนี้
เฮ้ยในการอยู่ ในการ
บอกว่ามือเฮียได้
ปลาดุกกับเขา
ยกตัวนึง ก็ดูว่าตัวนึง
ต่ออยู่เอาเทหลังนี่ หนึ่งสองสาม เฮ้ยหุ่นสองหลังกันเกือบเพื่อนตาแล้ว ในการอยู่พี่น้อง นี่ครับ
เสียดอกขวดน้อย
ปลากด สดๆ
ดูโม่ว่าได้ดอกน้ำเสียดอกมือนี่
โอ้ได้การ
เออ
เอาไปยามกันมาดิ
แย่อยู่แย่ทางโคแล้วยอมเสียแล้ว
คุณน้องผมยืดไก่คุณ
โอ้หนักหลายมาบ่ได้
ยากครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
หนักหนักหนัก
หนักหนักไอ้อย่างเด้อ หนักตุ้มเลยอ่ะ รุ่นกันครับรุ่นกันรุ่นกัน นี่แจกมูเนี่ย โค้งไก่ยังที่ก่อน หนักโค้งไก่
เที่ยวเดือดตาเขาเลย
ดูไว้ออกก่อนมู นั่นโค้งไก่ยังเหลือคือเก่าอยู่ ไหน คนอยู่
คนแล้วโค้งไก่ เอาโค้งไก่ไปปนเขา เฮ้ยเปิดบังดู โอ้
มีแต่โครงไก่ เอา โอ้ แปลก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  คนหนึ่งพี่น้อง
เลยคนนึง
เอานี่ก็แปลกกันดอก
เบิดกับป่า
ฮะ ไทยเขาจะว่านแถว บ้านแหครับ บ้านแหเอาปลา
ได้ตัวเดียว นี่เห็นบอกกันเราแห่ห่างวันเห็นบอกซ้ำนี่มันยังถือเนาะ
ลอยหาดน้ำมือเศร้า
มันโดนวันจะ10 นาทีวันนี่ยืนกู้โซ่อยู่นะครับ
นะครับพี่น้อง หลังสุดท้ายครับพี่น้องนี่เอาพูดกำลังขึ้นมาครับ เวลาหลังนี่ครับก็มูด้วยคนว่าอยู่ไกลก็มู จังอยู่ป่ะพุ่น ว้า แสดงว่าเขาอยู่นี่ <laughs> ยิ้มออกอยู่ <laughs> เอาเบิ่งกันครับพี่น้องต้องพูดหมานกับมูเด้อ ตามหลังหมดเนาะ เอานี่ครับพี่น้อง แต่ต้องพูดเท่ให้เบิ่ง พอมพาม อุ้ย ง่ายบ่พี่น้อง กินได้ทั้งใน เอา เท เบิ่งกันครับพี่น้องเบิ่งกันครับ โอ้ยเอ้ยคือบ่มีอันใบไม้วันไหนเขาก็เก่าอยู่
มื้อนี้บ่ได้ใส่ใบไม้
โอ้ย บ่ซ้ำใบนั้นบ่ซ้ำหลังนั่นนี่ หลังนี่ เอา โอ้ที่ว่าได้หลายเติบกว่าแล้วนี่คนละ ปลากดสดๆครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ยสดๆครับ ตุ่มปลากดเฮา เอา
รับสมบูรณ์
ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปแค่นี้นะครับพี่น้องครับฝากเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ <laughs> ถือว่าหมาแน่ประมาณแน่นะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะธรรมดาครับมือใดมือบอ <laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย